วัดเขาช่องพัฒนาราม หลวงพ่อองค์ดำ พระศิวลี พระอุปคุต หลวงพ่อให้ครับองค์ใหญ่ ช่างกำลังทำงานครับ ตกแต่งทาสีครับตอนนี้ ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ เป็นบันไดเหล็กครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ เป็นพระปางปรินิพพานครับ ข้างบนครับ พระองค์ใหญ่มาก เป็นสะพานเหล็กครับ เขาบอกสะพานเศรษฐี สกายวอล์ก ไปดูกันครับ เดินอย่างนี้นะฮะ เห็นข้างล่างเลย เสียวครับมองดู ทางเข้าวัดครับทางนี้ รอบๆเป็นภูเขาครับ เป็นตะแกรงเหล็ก ข้างบนครับ มีระฆัง แล้วก็มีพระอยู่รอบๆครับ ด้านหลังครับเป็นภูเขา ภูเขา แล้วก็ด้านล่างนี่ปลูกข้าวครับ พระอุโบสถ พระให้แล้วก็พระปางปรินิพพาน พระสังกัจจายครับ ประทับเต่ามังกร และด้านข้างครับ เป็นพระประจำวันเกิด องค์ใหญ่ๆครับ ทั้งนั้นเลย แต่ละองค์ครับสีไม่เหมือนกันด้วย อันนี้สีม่วง ขอโทษครับ สีม่วง แล้วก็มาสีฟ้า เนี่ยไปนู่นเลยครับ องค์ใหญ่ทั้งนั้นเลย หลวงพ่อวัดปากน้ำครับ แล้วก็พี่ไข่เราพญานาค ภายในครับ พระพุทธรูป พระเศรษฐีนวโกฏ กำแพงพระอุโบสถครับ เป็นพระพุทธรูปประดับอยู่ นกพิราบครับ